ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม Ninjaice เหมือนเดิมนะครับผมเสียงไมค์ก็ช็อตเหมือนเดิมเพราะว่าไมค์กากนะครับผมอ่ะวันนี้เราอยู่กับ Script ไบทอมนะครับผม Native เหมือนเดิมนะครับผมเจ้าดีเจ้าเดิมนะครับผม ก็ Script นี้นะครับผมจริงๆผมมาทำไม่ทำตอนที่มันแบบดูเมคแบบเสกเงินได้เงี้ยผมลืมทำคลิปให้ทุกคนนะครับผมขอโทษด้วยนะครับแต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้นะทุกคนอย่าไปใช้นะโดนแบนนะทุกคนระวังด้วยเห็นมีเคสในเพจ Facebook แล้วนะครับ อ่ะ วันนี้นะผมก็ จะมาทำให้ดูนะทุกคนดู Script แบบโคตรดีนะดึงปลาอย่างไวนะครับผม ปลาติดเร็วจัด อ่ะก่อนอื่นนะผมก็เหมือน Script ปกติทุกคนก็คงเคยใช้กันแล้วนะผมอ่ะก็เปิดแค่ทุกอย่างมันเปิดไว้ให้หมดแล้วนะทุกคนเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับผม เราเปิดแค่ Fish Collector นะครับผมแล้วก็ Auto Fish เอ เค เอ Auto Catch แค่นี้แหละครับขอเปิดเสียงหน่อย ให้ทุกคนฟังเสียงหน่อยอ่ะเป็นไงโยนปุ๊บติดปั๊บดิ แล้วดึงโคตรไวอ่ะทุกคนเป็นไง ยังโหดอ่ะ ก็ใครที่แบบว่า เวลเพิ่งเริ่มเล่นใหม่แบบอยากเวลเร็วๆอยากอะไรเงี้ยมันดูปาล์มใช้ไม่ได้เนาะก็ลองใช้ได้นะผมฟาร์มไวนะผม อ่าเปิดออโรรายืนตกปลาทองไปชิวๆยาวๆเวลพุ่งครับผมอ่ะ ก็คือเวลตันเจ็ดร้อยห้าสิบผู้เล่นใหม่ก็ฟาร์มค่อนข้างยากเนาะอืมคือผมเข้าใจอ่ะ ผมเข้าใจนะทุกคน อ่ะไปไงทุกคนดูดึงปลาอย่างรัวอ่ะแล้วพอทุกคนดึงดึงปลารัวๆอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ มันก็จะมีระบบ auto sell ไว้ทุกคนนะครับผมอ่ะ ทุกคนก็ auto sell ไปไง auto sell ไปก็ ตกไป auto sell ไปชิวๆนะครับผมอ่าเงินเงินเด้งแล้วนะครับสองแสนไปไงตกแป๊บเดียวสองแสนน่ะทุกคนเวอร์ปะ โหดอะดิน่ะตกไปเงินเด้งไปเรื่อยๆยาวๆ น่ะฟาร์มเรื่อยๆดูเงินก็ขึ้นเรื่อยๆไป เป็นไงทุกคน ก็ใครที่ยังหา Script ใช้นะผมแต่ Script ตัวนี้ต้อง get key นะผมจะทิ้งลิงก์ get key ให้ทั้งสองลิงก์นะผมใน เอ่อห้องแจก Script ให้นะผมแล้วก็ อ่า ตัว Script อะไรก็อยู่ในห้อง Discord นะผมใครที่ยังมาถามผมนะว่ามันอยู่ไหนผมจะโกรธมากเพราะว่าผมบอกในคลิปแล้วแสดงว่าคนดูคลิปผมไม่จบนะครับผมอ่ะจริงๆ Script ตัวนี้จะมีแบบทำบั๊กออโรราทำบั๊กโทเทมอะไรเงี้ยดูออโรราก็ตอนนี้ก็แก้หมดแล้วนะทุกคน เศร้ามากนะน้อยสุดๆอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มีเท่านี้นะทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมกดกระดิ่งนะครับผมก็ เวลาผมไลฟ์สดลงคลิปอะไรก็จะได้มาดูกันแบบรวดเร็วทันใจเอออันนี้เหมือนแบบขายตรงเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย